อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน วันนี้นะครับผมเราก็จะไปทำงานนะครับผมก็ตั้งทำงานทำตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับผมแต่ว่าผมลืมเอากล้องไปนะครับผมแล้วก็ วันนี้นะครับผมตื่นประมาณตี 3นะครับผม เราจะไป ทำงานนะครับผมไปช่วยงานที่วัดนะครับผมเพราะว่า พ่อผมเนี่ย จะบวชวันนี้นะครับผมนะ โอเค เสียงเหมือนยังไม่ตื่นเลย โอเคเดี๋ยวเราไปช่วยงานกันนะครับผม ไปดูกันว่าเขาไปกันกี่คนแล้วนะครับผมที่วัดนะครับผมไป
打了这边。
โอเคเรามาถึงแล้วครับ โอ้ อันนี้คือพ่อ
ฮะ
นี่
เล่นที่ไหนอ่ะเล่นที่ไหนมาแล้วมาก่อนโอ้ห้อง
นี่คืออาหารเจล้วนๆนะฮะ นี่ ยังไม่มีใครมาเลย อันนี้นึ่งข้าวครับผม โอ้ได้นะเหรอไปว่า
อ๋อมาโอ้ย ก็จะไข่
งานกำลังเริ่มนะครับ นี่ต้องหั่นหอมแดง หอมแดงอะไรนี่ แล้วก็อาหารเจนะครับผมอาหารเจเมื่อวานเราก็หั่นไปส่วนหนึ่งแล้วแต่ว่ายังเหลืออีกส่วนหนึ่งนะครับผม ที่อยู่ในตู้เย็นนะ เริ่มกันเลยครับ เริ่มกันเลยนะ นี่น่องไก่นะครับ น่องไก่
มือเจ้าหลังดู มือเจ้าชาวเดินเราโซ่ เราโซ่ยา
นี่คือน่องไก่เจนะครับผม นี่ครับผม
แหละ
ก็จะเหมือนน่องไก่เลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ
อ๋อแล้วเนี่ย
자기들도 예 들라 봐. 자기들 예 들마.
เนี่ย
ตามกระเทียมจ้าอันนี้นะครับ
อ๋อแล้วนี่เป็นแล้วนะ เดี๋ยวมาเต็มตาเด้อแล้วปีดีบ้าผาดีดี
ต่อไปก็คือหั่นหอมแดงนะครับผมบอกเลยว่าน้ำตาต้องไหลแน่ๆ
เป็น လဲၤတပျၢ်တပျၢ် လဲၤတဘျီတီ တနံၤတီတခိးဧါ လဲၤထံကီၢ်ပှဲၤလၢဒ် နီၢ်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  အီၤတၢ်ဖဲန့ၣ်ယၤ
โอ้โหทุกคน ร้องไห้แล้วครับ น้ำตาไหลแล้ว นี่ น้องชาย
นี่ยังไม่ร้อง พอดีป่ะ พอดีป่ะ
โอ้โห น้ำตาไหลเฉยเลย อยู่ดีๆ น้ำตาไหลเฉยเลย
อีก 15 นาทีน่าจะไม่ไหว
ไม่ไหว ไม่ไหว นี่ อะไรที่ทำให้น้ำตาไหลก็คือ นี่หอมแดงนี่เอง หั่นได้แค่นี้เอง ทำไมมันทำให้น้ำตาไหลขนาดนี้เนี่ย
ป่าจ้าเลยนั่น แต่คลิป
เราต้องแช่พริกนะครับผม พริกนี่บอกเลยว่า พริกบนดอยนะครับผม พริกดอยครับ สวยงามครับ ประมาณนี้ ฮะ ประมาณนี้ เราต้องแช่ไว้นะครับผม พริกอันนี้ แกะ ดู เรียกเขาเมียกว่าไหนวะ นี่คือต้องหั่นให้ละเอียดก่อนนะครับผม แล้วค่อยหั่นให้แบบ ฉลับให้แบบ ไม่ใช่ หั่นให้แบบเล็กๆ นะครับ แล้วค่อยไปตำนะครับผม ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้โห เค็มเกินไปปะ ถ้าเค็มไม่เป็นไรนะครับ มา ต่อไปเราใส่พริก วันนี้เราเป็นพ่อครัวหนึ่งวันนะฮะ พ่อครัว น้ำพริกปลานะครับ
กว่าเด้อ
เนื้อปลาเจ
ญาญากูญาเนี่ย
โตเราจะที่ทุกปะเทพาอามาหอมาไว้ ทุกคนเราจะไม่ต้องไปที่
อืม
จ้า
อืมโอเค
啊，
อันนี้คือ
ว่าว่าจะผ่านลูกลูกหลาน
哎呀呀，还是哎呀。
คือข้อนะลูกเนี่ย ข้อโอ้ว่ะ
อันนี้คือไม่ใช่ลูกชิ้นนะมันเป็น เขาเรียกว่า อะไรนะเห็ด ขาเห็ดนะมันเป็นเจนะครับ เจยั่วๆครับวันนี้ครับ
อันนี้
ทุกคนกับกุ้งกับข้าวก็น่าจะเรียบร้อยแล้วครับผมตอนนี้ก็คือรอให้มันสุกนะครับผม ต่อไปผมก็ต้องไปรับ พระนะครับผม ไปนิมนต์พระซะหน่อย
เลยมวย
คืออะไร
มวยคอ
โอ
มวยคอ
ปลาเมื่อเขาเรียกอลิทิบูไหวแต่เลย
อ๋อลูกอ๋อลูกเลย
รอให้มันสุกนะครับผม ต่อไปเราไปรับพระอาจารย์นะครับผมไป ที่แม่อมยะนะครับผม หนาวมากๆเลยจ้า ตรงนี้ก็คือจะเป็นป่าลึกนะครับผมก่อนที่จะถึงวัดนะ อันนี้ มันอยู่ตั้งแต่อะไรนะต้นไม้แห่งนี้นะครับผมอยู่ตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับผม ต้นแบบเข้ามาแล้วเนี่ยแบบเย็นมากๆนะครับทุกคน เย็นมากนะครับผม ถ้าแบบคนที่แบบกลัวๆนะครับผมรู้แบบ ไม่กล้ามานะครับ <coughs> หนาว ต้นไม้แต่ละต้นนี่ใหญ่มากทุกคนนะ ต้นไม้แต่ละต้นนี่ใหญ่ใหญ่นะ ใหญ่มากนะ โอเค ตอนนี้ก็คือถึง วัดแล้วนะทุกคนครับ วัดก็จะอยู่ข้างบนนี่เองนะครับ เดี๋ยวเราจะจอดรถไว้ที่ตรงนี้นะครับ น่าจะมีคนอยู่นะทุกคน ไปทุกคน
แต่จิตเป็นหนึ่งเห็นว่าความสุขเป็นของถูกรู้ถูกดูอยู่ อันนี้จิตจะเดินเข้าสู่สมาธิที่ถูกต้อง นี่บางคนตรงนี้ไม่สังเกต
โอเคทุกคนตอนนี้ก็คือใกล้จะขึ้นวัดแล้วนะครับผม ส่วน แม่ผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมที่ร่วมทำบุญด้วยนะครับผมผมก็จะใส่ตรงนี้ให้หมดเลยนะครับผม โอเคทุกคน เมื่อวานนี้นะครับผม แม่ผู้ใหญ่นะครับผมที่ร่วมทำบุญด้วยนะครับผมผมได้เมื่อวานนี้ประมาณ พันกว่าบาทนะครับผม แล้วก็ผมก็ได้ซื้อของนะครับผมส่วนที่เหลือนะครับผม ผมจะใส่ในซองนะครับผมใส่ในซองเอาไปให้ ไป เขาเรียกว่ายังไงไปถวายพระนะครับผม นะที่เหลือนะครับผมไว้แบบ พระจำเป็นแบบ ต้อง ใช้อะไรนะการเดินทางนะครับผม เผื่อได้เดินทางนะครับผมไปใช้ในวัดอย่างนั้น นะครับ ทุกคนตอนนี้ก็คือเตรียมพร้อมนะครับผมเราจะขึ้นไปที่วัดกันแล้วนะครับผม นะจ๊ะ น้องสาวเป็นบ้านโอเลจิ นี่
สวยใช่ปะ
โอ้ไม่สวยเลย แต่พี่ชัยน่ารัก <laughs> โอเค
ไม่ไหวเลย
เราจะขึ้นไปกันเลยนะครับแล้วก็ชาวบ้านก็กำลังเตรียม ข้าวของนะครับผมนี่ แล้วก็เราจะขึ้นไป พร้อมๆกันนะครับโอเคทุกคนไปกันเลยครับ อาหารเจครับ
เอาละหูตัววิระ
อ๋อวิระ
อืมเอาวิระ
อ๋อกินอร่อยครับอร่อยอาหารเจนี่อร่อยครับ เราจะขึ้นไปข้างบนแล้วจ้ะ นี่
ป้าก็ลักลิโอกี้กันเนี่ย
บอลา เบล เจอได้
<laughs>
โอ้แซ่อีหลีครับ
กินเสร็จแล้วก็ไหว้พระนะครับผมทำพิธีต่อครับ
เจนล้วนๆครับ
อืม
นะโมตัสสะภะคะวะโต
โอเคทุกคนตอนนี้ก็คือทานข้าวเสร็จแล้วนะครับผมต่อไปก็รอ พิธีต่อไปนะครับผมก็คือไปสวดมนต์ไหว้พระนั่นเองครับนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
บ่ดีเนาะ ตี
แล้วแบกทางให้อีซีแล้วเนาะ
ไปกันไปกัน
เมื่อกี้ถ่ายยังตอนท้องไห้เขาเมื่อกี้นะ กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมชั่วอันใด ที่ข้าพเจ้า เคยประมาท พลาดพลั้ง ต่อบิดามารดา ต่อครูบาอาจารย์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น จงอดโทษ งดโทษ ให้แก่ข้าพเจ้าด้วย